ยังบ่ทันได้ค่ำเป็นหยังคือนอนแล้วน้อนี่ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ตามรถเกี่ยวข้าวออกมาครับ เพิ่นไปเกี่ยวข้าวทงใดก็ตามเพิ่นไปครับ มาครับติดตามเบิ่งนำกันครับ มานาทงนี้เจอข้าวนอนครับ เจอข้าวล่มครับ ข้าวนอนเบิดทงครับมื้อนี้ บ่มีหม้องใดยืนเลยครับเลี้ยวไปก็นอนสับลาบอยู่ครับ เจอข้าวนอนก็ได้เกี่ยวคือเก่าครับ ว่าแต่มีข้าวให้ได้เกี่ยวครับ เกี่ยวข้าวล่มก็ค่อยๆเกี่ยวครับ เกี่ยวเร็วบ่ได้ครับ ไปช้าๆครับ เกี่ยวเก็บไปเรื่อยๆครับ โอ้ยหาก็เห็นนี่แหละครับข้าวนอนเบิดทุ่ง ข้าวล่มแต่ว่าฮวงข้าวใหญ่ดีอยู่ครับ งามคักอยู่ครับสำหรับฮวงข้าว ข้าวงามดีอยู่ครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวครับลมคักลมแน่โพด แจบคักปานหยังครับ ต้นข้าวอยากติดครับ ยกขึ้นก่อน ยกแล้วก็ตั้งหลักใหม่ ช่วงใดเป็นมุมก็เกี่ยวเฮ็ดทางเลี้ยวครับ เกี่ยวเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมครับ เกี่ยวให้รถเลี้ยวได้ง่ายครับ นี่ก็เป็นนาทุ่งอีกแล้วได้ครับ นาทุ่งก็คือนาที่น้ำหลายครับ หน้าฝน น้ำหลายจนจะท่วมพุ่นละครับ ถ้ามีพายุมีหยังเข้าก็น้ำท่วมเลยแหละครับนี่ แต่ว่าข้อดีของนาทุ่งก็คือข้าวงามครับ ถ้าน้ำบ่ท่วมข้าวตายครับ ตอนนี้ก็เกี่ยวเลาะมาอีกข้างหนึ่งแล้วครับ เกี่ยวไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆเกี่ยวไป ช่วงเกี่ยวเลาะข้างหน้านี่ต้องค่อยๆเกี่ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรถที่ส้นข้างหน้าครับ วนมารอบที่สามแล้วครับตอนนี้ นะ เริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ ระยะทางไกลก็ ลองย่างตามเบิ่งครับ ย่างตามไปเรื่อยๆครับ ข้าวล้มนี่เหลียวเห็นชัดเจนดีเนาะครับ เพราะว่าบ่มีหยังบังครับ เบิ่งแล้วก็เพลินตาดีครับ วนมารอบสุดท้ายแล้วครับนี่ โอ้ย คักขนาดครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ